กลายเป็นเรื่องจริงจนได้นะครับสำหรับ Justice League เวอร์ชั่นที่อดีตผู้กำกับอย่าง Zack Snyder ย้ำแล้วย้ำอีกครับว่าฉบับที่แกดูอยู่เนี่ยอยู่ในสมองแกเนี่ยตัดต่อออกมาแล้วเป็นฉบับ Snyder Cut เนี่ยมันดีกว่าฉบับที่เราได้ดูกันในโรงภาพยนตร์เห็นๆครับซึ่งตอนนี้กับเครื่องหมาย HBO Max มันน่าจะชัดเจนแล้วครับว่ายังไงเราก็จะได้ดู Justice League ฉบับที่ Zack Snyder ตัดใหม่ครับ ส่วนไอจะดีกว่าหรือว่าแค่ราคาคุยเนี่ยอันเนี้ยดูเสร็จแล้วค่อยมาเจียระไนกันดีกว่าครับแต่สิ่งที่น่าสนใจณวันนี้ก็คือหลังจากที่ Warner Brother มีการประกาศเรื่อง Snyder Cut ออกมานะครับก็มีผู้กำกับอีกคนหนึ่งครับที่ผมว่าเราสามารถเรียกได้ว่าหัวอกเดียวกันกับ Zack Snyder เริ่มมีเสียงขึ้นมาครับ เดวิด เอเยอร์ผู้กำกับ Suicide Squad นั่นเองครับที่เริ่มทวีตโยนหินถามทางเรื่องเกี่ยวกับ Suicide Squad ฉบับ Director Cut ครับแถมเจ้าตัวยังโฆษณาอีกครับว่า Suicide Squad ที่แกตัดต่อเองเนี่ยมันจะ dark พอๆกับหนังโจ๊กเกอร์ของท็อดฟิลิปเลยแหละครับ ซึ่งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเดวิดเอเยอร์จะปั่นกระแสนี้ขึ้นมาสำเร็จเหมือน Zack Snyder หรือไม่ อันเนี้ยถ้าใครอยากดูต้องช่วยแกลุ้นต้องช่วยไป retweet แกจน Warner Brother เห็นคุณค่าแล้วครับแต่ไอ้ว่าลงเอยแล้วจะสนุกกว่าดีกว่าหรือไม่เนี่ยเหมือนเดิมครับต้องรอดูที่ผลงานออกมาจริงๆว่ามันจะดีขึ้นเท่าทุนหรือว่าเลวลง แต่ถึงแม้ว่าผมจะพูดย้ำๆนะครับว่าไอจะพิสูจน์ว่า Director Cut เนี่ยมันจะดีไม่ดีต้องรอดูก่อนถึงจะสรุปได้ใช่ครับถ้าจะพิสูจน์กันตรงๆมันต้องทำแบบนั้นแต่จริงๆเรื่องนี้เราสามารถวิเคราะห์กันได้จากประวัติศาสตร์ครับด้วยการย้อนกลับไปดูว่างานที่ขึ้นชื่อว่า Director Cut เท่าที่ผ่านมามันจะมีสักกี่ครั้งที่โอกาสครั้งที่2ของผู้กำกับในหนังฉบับตัดใหม่มันจะพาหนังกลับมาจากขอบนรกของคำวิจารณ์ได้แบบพูดง่ายๆครับว่าผู้กำกับตัดหนังเองเนี่ยมันดีขึ้นราวกับหนังคนละเรื่องเนี่ยมันมีอยู่จริงๆหรือ ซึ่งความจริงแล้วในประวัติศาสตร์มีหนังระดับตำนานหลายเรื่องครับที่ตอนฉายโรงเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อย work ครับแต่พอกลายเป็น Director Cut แล้วเนี่ยมีกระแสคำวิจารณ์ที่ดีขึ้นครับซึ่งหนังที่ใกล้เคียงกับเรื่องราวของ Justice League ที่สุดก็คงจะเป็น
Superman.
ซูเปอร์แมนภาคที่ 2 เรื่องนี้ครับ หนังเรื่องที่ 2 ที่มีคริสโตเฟอร์ รีฟรับบทเป็นคลาร์ก เคนต์นะครับงานที่ออกฉายในปี 1980 ครับและมีชื่อผู้กำกับคือริชาร์ด เลสเตอร์ ซึ่งตามบันทึกนะครับจริงๆแล้วโปรเจกต์ซูเปอร์แมนภาค 2 เนี่ยทางสตูดิโอวางตัวริชาร์ด ดอนเนอร์ผู้กำกับที่กำกับซูเปอร์แมนภาคแรกเอาไว้ให้ทำงานต่อเนื่องครับแต่ระหว่างทางเนี่ยริชาร์ด ดอนเนอร์ดันมีปัญหาอย่างรุนแรงนะครับกับโปรดิวเซอร์ของหนังอย่างพ่อลูกซอลคายครับแน่นอนว่าอเล็กซ์และอิริยาซอลคายไม่เก็บริชาร์ด ดอนเนอร์เอาไว้ครับหลังจากการร่วมงานมีปัญหาสุดท้ายคนที่มาจบงานซูเปอร์แมน 2 ก็คือริชาร์ด เลสเตอร์คนนี้ครับ หนังออกมาฉายในปี 1980 นะครับคำวิจารณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ แต่หลังจากเรื่องราวของซูเปอร์แมน 2 ผ่านไปประมาณ 30 ปี ในช่วงที่ตำนานซูเปอร์แมนถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งในหนังเรื่อง Superman Return ในช่วงต้นๆยุค 2000 นะครับ ตอนนั้นไบรอันซิงเกอร์ที่ทำหน้าที่ผู้กำกับ Superman Return เนี่ยรู้สึกว่าหนังควรจะเชื่อมโยงกับซูเปอร์แมนเมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้วครับ แล้วแกก็อยากจะใช้ภาพ footage ของมาลอนแบรนโดใน Superman Return ฉบับนี้ครับณจุดนั้นก็เลยมีการติดต่อเรื่องลิขสิทธิ์กันนะครับ ตรงนั้นนั่นแหละครับที่อิลยาโซคายโปรดิวเซอร์ของซูเปอร์แมนฉบับเก่านะครับมีการให้ข่าวว่าจำซูเปอร์แมน 2 ได้ไหม จริงๆแล้วซูเปอร์แมน 2 ในปี 1980 เนี่ยมี footage อีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ใช้งาน แล้ว footage ที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ผู้กำกับคนแรกนั่นก็คือริชาร์ด ดอนเนอร์ และช่วงเวลานั้นนั่นแหละครับที่ทางสตูดิโอมีการผลักดันซูเปอร์แมนเมื่อกว่า 20 ปีที่แล้วให้เอากลับมาตัดต่อใหม่ให้กลายเป็นซูเปอร์แมน 2 The Richard Donner Cut ที่ออกวางจำหน่ายในปี 2006 ครับ ผลของซูเปอร์แมนภาค 2 ตัดใหม่ครั้งนี้ก็คือคำวิจารณ์ดีกว่าฉบับเข้าโรงอย่างกับหนังคนละเรื่องครับ และที่ตลกกว่านั้นก็คือหลายต่อหลายคนที่ได้ดูซูเปอร์แมนทั้ง 2 ฉบับ ต่างแสดงความเห็นตรงกันครับว่าซูเปอร์แมนที่ริชาร์ด ดอนเนอร์ตัดต่อขึ้นมาใหม่เนี่ยมันแตกต่างกับงานในปี 1980 อย่างกับคนละเรื่องจริงๆครับ นี่แหละครับผมถึงได้บอกว่างาน Justice League ของ Zack Snyder ณวันนี้เนี่ยแกคงกำลังฝันอยากจะทำประวัติศาสตร์แบบริชาร์ด ดอนเนอร์อีกสักครั้งกับยอดมนุษย์คนเดิมซูเปอร์แมนนั่นเองครับ โดยนอกจากซูเปอร์แมนภาค 2 นะครับตามประวัติศาสตร์ของฮอลลีวูดเนี่ยมีหนังอีกไม่น้อยครับที่ได้รับการยอมรับว่าไอตอนฉายโรงเนี่ยมีปัญหาแต่พอผู้กำกับตัดต่อใหม่เนี่ยมันกลายเป็น Director Cut ที่หนังดีขึ้นจริงๆ ทั้ง Apocalypse Now Redux ของ Francis Ford Coppola ที่ออกตามหลังมาหลังจากหนังเข้าฉายไปแล้วกว่า 20 ปีครับ โดย Apocalypse Now ฉบับ Redux ครั้งนี้มีการเพิ่มฉากใหม่มากกว่า 49 นาทีทำดนตรีใหม่เข้าแลบทำสีหนังใหม่ทั้งหมดครับหนังทำรายได้จากการเข้าฉายจำกัดโรงไป 12.5 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ และ Apocalypse Now Redux ก็กลายเป็นฉบับที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ Ridley Scott เองก็มีประเด็นแบบนี้เหมือนกันครับ กับ Kingdom of Heaven ในปี 2005 เจ้าตัวเนี่ยออกมาสัมภาษณ์บ่อยมากๆนะครับว่าแกอึดอัดมาก เพราะว่าตอนทำงาน Kingdom of Heaven เนี่ยสตูดิโออย่าง Fox ต้องการจะให้หนังฉบับที่เข้าฉายในโรงเนี่ยสั้นกว่าฉบับที่ Ridley Scott Final Cut มาแล้วประมาณ 45 นาทีครับ ใช่ครับ แกต้องตัดออก 45 นาทีเพื่อเข้าฉายโรง อย่างที่บอกครับเจ้าตัวอึดอัดกับเรื่องนี้มาโดยตลอดครับ เพราะว่า 45 นาทีที่หายไปเนี่ย มันทำให้ Kingdom of Heaven ของ Ridley Scott ไม่สมบูรณ์แบบ นั่นทำให้ 1 ปีหลังจากที่ Kingdom of Heaven เข้าฉาย เจ้าตัวก็เลยผลักดันให้เกิดโปรเจกต์ Kingdom of Heaven Extended Director Cut ออกมา กลายเป็นหนังที่มีความยาว 194 นาทีครับ ใช่ครับ นี่คือ Kingdom of Heaven ที่สมบูรณ์แบบด้วย Director Cut อีกเรื่องหนึ่งของ Ridley Scott ครับตำนานแห่ง Director Cut ก็คือ Blade Runner นั่นเองครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า Blade Runner เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังที่มีเวอร์ชั่นเยอะที่สุดครับ เพราะตั้งแต่หนังออกฉายในปี 1982 เนี่ย Blade Runner ก็มีเวอร์ชั่นต่างๆ นานาออกมาขายอยู่ตลอดครับ โดยฉบับที่ถือเป็นการตัดใหม่อย่างเป็นทางการก็คือ Blade Runner The Director Cut ในปี 1992 หนังที่ยังคงมีความยาวประมาณ 116-117 นาทีเท่าเดิมนะครับ แต่แก้ไขใหม่หมดครับ ทั้งมีการตัดเสียงบรรยายหรือว่า voice over ของเดกาดออกทั้งหมด เพิ่มฉากสำคัญอย่างฉากยูนิคอร์นในความฝันของเดกาดเข้าไปครับ และที่สำคัญก็คือ Ridley Scott เปลี่ยนตอนจบของ Blade Runner ใหม่ครับ ซึ่ง Director Cut เหมือนจะจบนะครับ แต่ไม่จบครับ หลังจาก Ridley Scott ปล่อย Blade Runner The Director Cut ออกมาในปี 1992 ประมาณ 20 กว่าปีหลังจากนั้นครับ Ridley Scott ก็หยิบ Blade Runner ขึ้นมาปัดฝุ่นมาอีกครั้งหนึ่งครับ จนกลายเป็นฉบับ The Final Cut ฉบับที่เจ้าตัวเอา The Director Cut นั่นแหละครับ มาทำงานใหม่อีกที โดยเฉพาะการทำ digital remaster ใหม่ทั้งหมดครับ และ Blade Runner Final Cut นี่แหละครับ ที่กลายเป็นฉบับที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Ridley Scott นอกจากงานในตำนานเหล่านี้นะครับ มีหนังอีกไม่น้อยครับ ที่ตอนปล่อยออกมาเนี่ยคำวิจารณ์ดูแกว่งแกว่งมีปัญหา แล้วผู้กำกับทนไม่ได้ครับ สุดท้ายหนังมาจบที่การออกมาเป็นฉบับ Director Cut ทั้ง Daredevil ในปี 2003 ครับ ของ Mark Steven Johnson ที่มีเบน เอฟเฟล็กแสดงเป็นแมตต์เมอร์ด็อกหรือว่า Daredevil นั่นแหละครับ หนังฉบับฉายโรงเนี่ยคำวิจารณ์ไม่ดีเลยครับ สุดท้าย 1 ปีหลังจาก Daredevil ฉายเสร็จไปแล้วเนี่ยสตูดิโอก็อนุญาตให้ Mark Steven Johnson ตัดต่อ Daredevil ออกมาใหม่ครับ เป็น Daredevil Director Cut ในปี 2004 หนังมีความยาวเพิ่มขึ้น 30 นาทีนะครับ เพิ่มฉากสำคัญแล้วก็มีการปรับปรุงคอมพิวเตอร์กราฟิกให้ดีขึ้นครับ โดยตัวผู้กำกับมาร์คสตีเฟนจอห์นสันเองพูดชัดเจนนะครับว่าฉบับ Director Cut มันจะทำให้ Daredevil ไม่ได้เป็นแค่หนังล้างแค้น และมันจะกลายเป็น Daredevil ที่มีเนื้อหาในแบบที่มันควรจะเป็น หรือ
Nearly 3,000 years ago.
Troy ในปี 2004 ครับ หลังจากหนังเข้าฉายไปแล้วประมาณ 3 ปีนะครับ ผู้กำกับวูฟกังปีเตอร์เซนก็มีโอกาสได้ตัดต่อ Troy ออกมาเป็นฉบับ Director Cut ครับ โดยมีการเพิ่ม footage ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน 30 นาที โทนหนังก็ปรับใหม่ครับ ให้โหดขึ้น โป๊ขึ้น และมีการเพิ่มมิติให้ตัวละครมากยิ่งขึ้นครับทำให้ Troy Director Cut กลายเป็น Troy ในแบบที่วูฟกังปีเตอร์เซนคิดว่ามันควรจะเป็น หรืออีกเรื่องหนึ่งครับเห็นชัดเจนเลยครับว่าผู้กำกับคาใจเหลือเกินครับตอนหนังเข้าโรง Watchmen ของ Zack Snyder นั่นเองครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องจริงครับว่าณวันที่หนังเข้าฉายเนี่ย Watchmen ของ Zack Snyder ต่อให้มีคนชอบขนาดไหนเนี่ย ผมว่าไอ้คนที่ชอบก็ไม่สามารถออกปากชม Watchmen ได้ครับว่ามันเป็นหนังที่ดีแบบพูดคำว่าดีได้เต็มปาก ซึ่ง Zack Snyder เองก็รู้ครับว่า Watchmen ของแกเนี่ยมันขาดขาดเกินเกิน เรื่องนี้เนี่ยสะท้อนออกมาให้เราได้เห็นจากการที่หลังจาก Watchmen ฉายโรงไปแล้วนะครับ Zack Snyder มีการทำ Director Cut ออกมาถึง 2 รอบครับทั้ง Watchmen Director Cut หนังฉบับที่ Zack Snyder บอกว่าเป็นการตัดต่อที่มีเป้าหมายชัดเจนคือทำ Watchmen ออกมาให้ตรงความต้องการของแฟนหนังสือการ์ตูนมากที่สุดครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการทำ Watchmen ฉบับภาพยนตร์ให้แฟนเดนตาย Watchmen โดยเฉพาะครับ และหนังฉบับนี้มีการเพิ่ม footage ใหม่ๆเข้าไปมากถึง 24 นาทีครับ ซึ่งไอ้ Director Cut ที่ว่าไม่จบนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้น Zack Snyder ยังออก Watchmen มาอีกฉบับหนึ่งครับ เรียกว่า The Ultimate Cut Watchmen The Complete Story ฉบับที่มีการเอา Director Cut มาทำงานเพิ่มเข้าไปอีกครับ มีการใส่แอนิเมชันเรื่อง Tale of the Black Feather เพิ่มเข้าไปอีกทำให้หนัง Watchmen ฉบับ The Ultimate Cut Watchmen The Complete Story มีความยาวถึง 3 ชั่วโมง 35 นาทีครับ ซึ่งคำวิจารณ์ของทั้ง Director Cut และ Ultimate Cut เนี่ยดีกว่าคำวิจารณ์ของ Watchmen ในโรงพอสมควรนะครับ นี่แหละครับเสี้ยวหนึ่งของประวัติศาสตร์หนังฉบับ Director Cut ที่นับเป็นการแก้ตัวที่ประสบความสำเร็จครับ เรียกว่าถึงแม้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขความผิดพลาดที่หนังโดนด่าหรือว่าหนังทำเงินไม่ดีเท่าที่ควรตอนเข้าโรงเนี่ย แต่อย่างน้อยๆ การทำฉบับ Director Cut ออกมาได้สำเร็จแบบนี้ ผมว่ามันก็น่าจะพอแก้ปมในใจผู้กำกับหนังได้แหละครับ โดยเฉพาะงานที่หลังจากหนังเข้าฉายไปแล้วเนี่ยโดนกระแสวิจารณ์ในแง่ลบต่างๆ นานาครับทั้งๆที่ตัวผู้กำกับรู้อยู่เต็มอกว่าทำไมหนังถึงออกมาเป็นแบบนั้น นั่นแหละครับที่กลายเป็นปมใหญ่ๆในใจผู้กำกับที่ทำให้เกิดแรงผลักดันแล้วก็อยากจะทำ Director Cut ออกมาเหลือเกินครับ ซึ่งผมว่าผู้กำกับหนังฮีโร่ DC ทั้งหลายเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องแบบนี้ดีครับว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่าอยากจะอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจว่าทำไมหนังมันออกมาเป็นแบบนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรครับ <laughs>